สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ มาอยู่กันที่ ID8 นะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชานะครับ ก็เปิดด้วยตั๋วนะครับ แล้วก็รูบี้เดี๋ยวคำนวณรูบี้กันนิดนึงนะครับว่าจะเปิดได้สักเท่าไหร่นะครับ เพิ่มโอกาสคู่เทพนะครับ ก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะเพิ่มโอกาสวันนี้ 10 โมงเช้านะครับไปจนถึงวันพุธที่ 25 นะครับ ก่อน 10 โมงเช้านะครับสำหรับลูเดียสกับเอลิส ส่วนเกียร์เนี่ยมีคนถามเข้ามานะครับ คือเขามีเขียนเอาไว้นะ เหมือนในประกาศเนี่ยจะมีบอกเอาไว้นะครับว่า จะมีเกียร์ชิ้นไหนมาเพิ่มโอกาสบ้างนะครับ ซึ่งก็ ตามนี้นะครับ ก็จะไม่มีย้อนหลังแล้วนะ อันนี้คือตามนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกียร์ชิ้นแรกสุด อาจจะไม่มีหรืออาจจะมีก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับใครอยากเปิดเกียร์ก็เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับรูบี้นะครับ แล้วก็รอลุ้นนะครับ โอเค ในส่วนของ quest พิเศษเนี่ยผมใกล้จะ จบแล้วนะครับ ซึ่งกล่องสุดท้ายมีหลายคนบอกว่าล่าสุดนะ ต้องเอาล่าสุดนะครับ บางคนอาจจะสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วอาจจะได้101นะครับ อันนี้คือล่าสุดเนี่ยเห็นว่าได้ 300 นะครับ แล้วก็ในส่วนของภารกิจพิเศษนะครับ ก็คือตะลุยด่านนะครับ ผมเหลือตรงนี้ 150 ใช่ไหมก็ 450 นะครับ อัพเวลเดี๋ยวเดือนหน้ากันยายนครับ เดือนหน้าผมคงจะอัพเวลนะครับ เพราะว่าตุลาเนี่ยคิดว่ารูบี้นะครับน่าจะมีเกิน 2,100 คือทั้งหมดเนี่ยน่าจะมี 3,000 กว่านะ ฉะนั้นเนี่ยคำนวณคร่าวๆตอนนี้ผมน่าจะมีรูบี้ประมาณ 3,000 กว่านะครับคิดว่าน่าจะถึงแน่ๆนะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โควต้าการเปิดนะครับก็จะมีถึง 900 รูบี้ event puzzle เหลือจุติอย่างเดียวจุติตอนนี้เล่นไม่ได้ไม่มี ranger ให้ช่วยผ่านด่านนะครับมาลุ้นกันด้วยตั๋วกาชาก่อนนะครับ ซื้อเพิ่มในร้านค้ากิลไม่ได้นะ เพราะว่ายังไม่มีเหรียญตรากิลนะครับมาลุ้นกันก่อนครับ2 รอบ โอ้โหเผื่อโชคดีนะ ได้ลูเดียสนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็เอลิส1ตัว อันนี้คือจบเลยนะอันนี้คือไม่ต้องเปิดเพิ่มเติมเลยนะครับ ขออย่าให้ใช้รูบี้เยอะไม่อยากเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะไปเปิดโอ้โหโตเกินในตำนานโผล่มาเลยนะ อยากจะเอารูบี้นะครับ ไปเปิดเกียร์บ้าง รอบสุดท้ายของตัวกาชา จะมาไหม คือไอดีเนี้ยตั้งใจว่าจะเอาไว้เปิดตุลานะครับ โอ้โห พูดไม่ออกแล้วนะครับ อันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ หลายคนจะเข้าใจว่าเฮ้ยตุลามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่าเฮ้ยทำไมต้องสร้างมาต้องเป็นโคโลโบที่ดังมากๆแน่นอนบอกเลยครับว่าไม่ได้ดังขนาดเปี้ยงป้างนะ ไม่ได้ดังแบบถึงขนาดแบบโอ๊ยดราก้อนบอลวันพีซนารูโตะไม่ใช่นะครับ คือผมสร้างเพราะว่าตั้งใจจะสร้างมาตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าจะลุ้นครับเกียร์เลยรองเท้าเรียวนา7ดาวคือเป็นรอบที่หลายคนเนี่ยบอกว่าสร้าง ID 8ได้แล้วนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะเขาให้ผมสร้างแล้วก็เห็นว่ามันน่าสนใจนะครับกิจกรรม7 ปีครึ่งนะครับคือมันสามารถที่จะหา Ranger นะครับตัวทั่วๆไปได้นะครับID นี้เหรอ เอามาก่อนดีกว่าเอาแบบให้ได้ก่อนดีกว่านะเนี่ยตัวพวกนี้ได้มาผมก็จะย่อยทิ้งเลยนะครับ คือมันต้องได้ตัวที่แบบ ใช้งานได้อ่ะโอ้โหมาอีกแล้วหัวกลมเลยนะ โอ้โหขอเถอะนะไม่อยากฟิลเลยนะครับถ้าเปิดรอบนี้ถึง900 รูบี้เราไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาตั๋วเปิดต่อเมื่อกี้ก็จะเป็นตั๋วจากตาราง login นะครับแล้วก็ จาก event puzzle เดี๋ยวคงไปเล่นจุตินะครับ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตัวพวกนี้ผมจะย่อยทิ้งหมดเลยนะคือไม่ใช้เลยนะครับ โอ้โห เอาแล้วไง ID 8 โดนทีเด็ดแล้วนะครับโดนทีเด็ดแล้ว โอ้ยขอเถอะนะเพิ่มโอกาสคู่เทพ จัดเทพมาให้หน่อย ได้ไหม ลูเรียส โอ้โห เจสสิก้าครับเจสสิก้าจริงๆก็ใช้ดีนะเป็น Ranger ตัว buff นะครับคือด้วยธาตุด้วยนะมันก็เลยใช้ดีนะผมกบไม่เอากบนี่ขอ8ดาวนะครับถ้าเป็นกบนี่ขอ ultra นะครับกบดำนะครับ8ดาวนะครับกับแดงก็ได้นะโหนี่ก็ไม่ใช้ ตายแล้วไง ID โอ้โหมาอีกแล้วตัวนี้มาเยอะไปไหนเนี่ย คือ ID ใหม่อันนี้บอกก่อนนะบางคนมาบอกว่าโฮ้ยพี่ไหนบอกว่า ID ใหม่สร้างแล้วมันจะเปิดได้ดีนะครับคือมันต้องสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่โคลาโบมาใหม่ๆนะไม่ใช่แบบนี้นะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงปล่อยของเขานะครับโอกาสเปิดได้เนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบว่าได้กันง่ายๆนะ โอ้โหฮันนี่จริงๆใช้ได้นะแต่ว่า ต้องเป็น ultra นะครับตอนนี้เนี่ยไม่อยากจะเปลืองกบนะไม่อยากจะได้ร่าง8ดาวธรรมดานะครับ โอ้ดัมปีนี้ก็มาเยอะนะ โอ้ยยังไงเนี่ย รอบสุดท้ายเพราะว่าโควต้ามีแค่นี้จริงๆ เพราะว่า เราตั้งเป้าว่าจะไปเปิดนะครับของเดือนตุลานะครับ คือจะเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะยังไงก็ไม่รู้ครับแต่ตั้งเป้าว่าตั้งใจจะสร้างมาเพื่อเล่นกิจกรรมในเดือนกันยานะครับแล้วก็ เปิดเต็มๆครับในเดือนตุลาคมแล้วก็จะสร้าง จะทำคลิปซีรีส์ตีเพื่อนนะครับในเดือนตุลา ก่อนหน้านั้นถึงจะ รับนะครับคนที่ไม่ใช่สมาชิกช่องครับมาลุ้นซีรีส์ตีเพื่อนนะครับ หมูซูเปอร์ฮีโร่นะครับตัวกันบินเนี่ยลีกต้นๆนี้อาจจะยังไม่จำเป็นมากนักนะโอ้โหยังไม่ได้ตัวใช้งานเลยอ่ะ ขอเถอะนะ มันหมดแล้วเนี่ยโอ้โหฟิชชูนะครับ ก็นำไปใช้ buff สะท้อน damage นะครับในส่วนของ guild raid อันนี้ตัวนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าสะท้อนดีครับ อย่างน้อยก็ไปทำแต้ม guild raid ได้บ้างโอ้โหไอ้นี่ก็มาบ่อยแล้วนะ โอ้โหยังไงเนี่ย โอ้ยบ่นมากโดนใบเหลือง สมมุติว่าผมมี 3,200 รูบี้ใช่ไหมใช้ไป 1,200 อ่ะเพิ่มงบไปอีกแล้วกัน เราจะไม่สร้างใหม่แล้วนะครับ ID นี้จะไม่มีการสร้างใหม่แล้วนะเพราะว่า รูบี้นี่คิดว่ามีพอแล้วนะครับอ่ะแถมแล้วกัน พอคิดว่าน่าจะมี รูบี้เยอะพอนะครับอ่ะตอนนี้มีประมาณ 1,600 ใช่ไหม ที่จะได้อีกแน่ๆก็อีกประมาณ 1,500 โอ้โหเกินอ่ะโอเค โอ้เดือนหน้าไอเดือนตุลานะครับก็จะมีแค่เอลิสมาแล้วโอ้โห โอ้โหนี่เป็นการตัดสินใจ เฮือกสุดท้ายจริงๆ โอ้โหเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมอยากจะมีรูบี้นะครับประมาณสัก 2,700เพราะว่า ตุลาคมเนี่ยสมมุติเปิดเนี่ยคือไม่คาดหวังเลยเอาแบบว่าเปิดถึงการันตี 2,100 นี่การันตีแน่ๆนะแล้วอีก600รูบี้เนี่ยกะว่าจะไปเปิดเกียร์ โอ้โหมาแล้วโอเคคือขอแค่มีตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะผมไม่ได้แบบเจาะจงเป็นพิเศษนะครับเอลิสหรือลูเดียสอะไรก็ได้ครับเพราะว่าต้องการนะครับนำไปเล่นหอคอยนะครับจุตินะครับแล้วก็ PVP ในลีกต้นๆโอเคจบเรียบร้อยภารกิจอ่ะมาจนได้ครับ มาแล้วมาแล้วโอ้จริงๆเนี่ยอยากได้พวกตัวที่ยังใช้งานได้ดีๆนะอยากได้ตัวของ โคนี่นักเรียน บอสตระเคแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเดือนหน้านะครับกันยายนเนี่ย ผมก็จะเอาตั๋ว7 ปีครึ่งเนี่ยไปเปิดหาตัวพวกนี้อยู่แล้วอ่ะโอเค โอ้ยตกใจตกใจหัวแดงมานะครับนึกว่าจะมาเบิ้ลนะครับ โอ้โคนี่บิดลูกโป่งนี้มาเยอะเหลือเกินนะตัวนี้ก็ยังเป็นตัวทนที่ใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่า ต้องออกมาเป็นแบบ8ดาว ultra นะคือตอนนี้กบยังมีไม่เยอะนะครับอ้าวแชมเปญโอเคจบเลยได้ตัวใช้งานแล้วนะแชมเปญในลีกแถวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเก่งนะครับ ลีกต้นๆเนี่ยโอ้โหมา2ตัวโอเคจบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัพเวลแล้วนะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับ เรียบร้อยโอเคมีทั้งน้ำมีทั้งไฟเลยนะครับ อ่ะบทสรุปนิดนึงนะครับ แบบนี้ผมก็จะไปรับ รูบี้นะครับจาก PVP นะครับจบลีกทองแดงโอ้ได้10รูบี้โอ้ยเยอะเหลือเกินนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ไต่ลีกอะไรเลยนะครับเพราะว่าตัว Ranger เนี่ยไม่มีเลยนะครับโอเคเปิดได้แบบนี้นะครับก็ตรงตามเป้าหมายแล้วเพราะว่าคือได้ Ranger เบื้องต้นคือตอนแรกกล่าวว่าถ้าเกิดไม่ได้ Ranger ตัวเบื้องต้นเนี่ยก็จะ ไม่เล่นเลยนะครับแล้วเก็บของอย่างเดียวนะแต่พอได้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะอัพเวลเลยนะครับฉะนั้นตั้งแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถล่มนะครับอัพเวลเก็บของต่างๆแล้วนะครับแล้วก็เดือนกันยานะครับเน้นเล่นกิจกรรมต่างๆรับของสะสมตั๋วกาชาดแล้วก็รูบี้ทั้งหมดนะครับ เดือนหน้าเนี่ย ตกที่รอบ Ranger ตัวปกติถ้าเกิดสมมุติว่าพอจะมีตัวเก่งนะครับก็จะใช้ตั๋วอย่างเดียวแล้วนะเปิดนะครับแล้วก็แสงมืดเก่าก็จะใช้ตั๋วเปิดอาจจะเน้นไปที่แสงมืดเก่าจะดีกว่านะครับ รูบี้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่แตะต้องละ ยกเว้นว่ามีเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้มีเบื้องต้นเนี่ย400อ่ะตีไป400ก่อนนะ quest กล่องสุดท้ายสมมติได้300ภารกิจพิเศษ150นะครับ อัพเวลแดงโหยังได้อีกเยอะนะเวลม่วงอีก700นะครับก็ 1,100 500ก็จะเป็น 1,600 1,600ใช่ไหม ตายลีก PVP นะครับลีกเล็กๆน้อยๆนะครับรับรูบี้จบลีกนะครับ ก็น่าจะถึงนะคิดว่านะครับเบื้องต้นเนี่ยน่าจะถึง 2,001 นะครับเพราะว่าทั้งหมดเลยอ่ะน่าจะมีประมาณ 3,000 กว่าเมื่อกี้เปิดไปแล้ว 1,200 โอ้โหเปิดเกือบหมดตัวนะจากนั้นก็โอเคละเดี๋ยวไล่เล่นเลยนะครับ อ่ะเขาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไล่เล่นแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกผมมีตัวนี้อยู่อ่ะเกียร์นี่พอจะมีอยู่บ้างนะ เกียร์นี่ โอ้โหเอาเกียร์ฟรีดีกว่าอ่ะเดี๋ยวผมคงจะใช้เกียร์ฟรีในกิลนะครับเดี๋ยวขอคำนวณอีกทีนึงก่อนนะ สมมติว่าอันนี้มี450ใช่ไหม450 600 900 1,600ครับ เวลตรงนี้อีก 1,800ตายลีกโอ้โหเหนื่อยแล้วไม่กล้าเปิดละอ่ะเปิดทีนึงแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาเพราะว่ายังมีนะครับในส่วนของ ตรงนี้อีกนิดนึง อันนี้คือที่เติมไปแล้วนะครับอีกเล็กๆน้อยๆอ่ะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วนะไม่มีการเติมแล้วนะครับ ID นี้นะครับก็เดี๋ยวเปิดทิ้งท้ายกันอีกทีหนึ่งนะครับด้วยเกียร์นะครับ อ่ะมาลุ้นกันเปิดได้รอบเดียว ฮึบมา จัดมาขอเกียร์ดีๆหน่อยนะครับจ่ายให้กับเอลิสครับถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็นเกียร์ฟรีละ โอ้โห ขอแบบ เซตเกียร์เดียวนาดก็ได้นะ สักหน่อยนะฮึบโอ้ยไม่มา ขอได้เถอะฮึบมาครับแต่ว่าเป็นเกียร์ ตกแต่ง อ่ะก็ยังได้นะเพราะว่ามีรถ cooldown Ranger นะครับแล้วก็ ติด cri นะครับ เดี๋ยวดูอาจจะไปใส่ตัวของ แชมเปญก็ได้นะ ใส่กับตัวของเอลิสก็ได้นะครับ โอ้ไม่ได้อะไรละ อ่ะจบแล้วนะครับหยุดแล้วนะครับภารกิจการใช้รูบี้นะครับโอ้เก็บสะสมมานี่แบบว่า ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับอาจจะมีการเปิดรับเพื่อนข้างนอกนะครับอาจจะเป็นเดือนหน้าเดี๋ยวรอดูก่อนอาจจะเป็นเดือนหน้านะครับเพราะว่าต้องการค่า F นะครับคือตอนนี้เนี่ยค่า F ผมจะได้จากสมาชิก สมาชิกนะครับที่ ผมรับ add เข้ามาแล้วเนี่ยก็ส่งค่า F กันให้หน่อยนะเพราะว่าผมก็จะเอาค่า F เนี่ยไปเปิด Ranger ตัวย่อยนะครับเพื่อที่จะตีบวก master นะครับเก็บสะสม ruby นะครับแล้วก็เอาไปเปิดเกียร์ย่อยๆมาตีบวก ส่วนเกียร์ใหญ่6ดาวเนี่ยเดี๋ยวคงจะเอาจาก guild raid นะครับวันนี้ภารกิจนะครับของ ID8 ถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วนะครับกับการเริ่มต้นนะ เพราะว่าได้ เอริสเรียบร้อยแล้วนะครับ กบแดงยังขาดตัวหนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวค่อยไปไล่หาเอานะครับถ้าใช้เอลิสนะครับในร่างนี้โอ้ยก็จบแล้วนะเอลิสนะครับใช้8ดาวธรรมดาก็จบเลยนะครับเพราะว่ามี damage stun ผลักไปยังแนวหลังนะครับ skill 2นี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราใช้เอลิสร่างนี้ไปก่อนเพราะว่าการอัปเกรดนะครับวัตถุดิบอาจจะยัง ไม่มีเลยนะครับคงจะอีกยาวนะตอนนี้คือได้ Ranger ตัวไหนมาเนี่ยคงจะเน้นเลยนะครับว่าใช้เป็นนะครับ เอาใช้ไปร่าง8ดาวธรรมดาไปก่อนนะครับส่วนโคนี่แชมเปญโอเคใช้2ตัว วันนี้ภารกิจก็จบลงประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราติดตามดูนะครับว่า ID8 จะพัฒนาไปในทิศทางไหนแต่ว่าหลังจากนี้คงจะอัพเวลยาวๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปการอัปเดตในอนาคตครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ